คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมก็มาเจอกันอยู่ในช่วงเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับผมก็อยู่ในเกมอะไรเอ่ย รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ Power of Thor นะครับหรือว่าเป็นเกมแบบเทพเจ้าทอนั่นเองนะครับอยู่ในค่าย PP เนาะทุนมา900 bet อะไรก่อนดีครับทุกคนเอาซื้อสัก800ไหม600 800ไปเลยไป จัดไปดิครับเหลือไว้100เดี๋ยวมาดูกันนะช่วง3 ทุ่มจะเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคน ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะ เสี่ยงไปเลยดีกว่านะครับทุกคน ไปครับโอ้โหอย่างกับฟันหลออ่ะ แบบเอ้ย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 ถอยครับผมโอเคฟรี14ฟรีเกมนะครับผม เดี๋ยวไม่ได้เล่นนะเอาแค่นี้พอนะครับทุกคน bet 8นะเอ้าทำไมค้อนมาไวจังอะ เฮ้ย จะมีหน้าลายเข้าไหมเนี่ยโอ้โหได้ A สวยอยู่ ยังมีบ้างนะครับทุกคน ผมเคยได้ค้อนแล้วก็ทุบต่อเนื่องเลยนะ ต้องให้ค้อนขยับปะถึงมันจะทุบต่อเนื่องนะครับ โอ้โหเข้าทอง เป็นตัวที่แพงสุดแล้วไหมเข้าทองเนี่ยแคลอีก โอเคตรงไม่มา โอเคได้ข่าวทองด้วยสวยครับดอกนี้48มีต่อแน่ๆตัวก็ให้ไม่มี โอ้ my god เหลือกี่รอบเนี่ย ได้อยู่ทุกคน9มาช่อง3คิวมาช่องแรกเอ้าทำไมสลับกันเฉย ได้9ครับ ยังได้ไปต่ออยู่นะครับทุกคนก็ 400-500 ก็พอได้อยู่นะยังเหลือตั้ง6ฟรีเกมนะครับ ได้9อีกแล้วนะทุกคน จัดไปดีดอกนี้โอ้โหมาวะ600 epic แล้วครับผม800นะครับ ดอกเมื่อกี้ มายังไงวะเนี่ยกำไรเฉย โอเค ให้มันกำไรไปเถอะดีแล้วนะทุกคน ก็สำหรับกิจกรรมแอดได้โอนไปครบเล็บเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนวันนี้เนาะ ก็บางทีก็บอกแล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะ จ่ายจริงนะครับ โอนให้จริงๆนะใครสำหรับใครที่ถูกรางวัลนะครับผมแค่เพียงแต่ว่าอาจจะล่าช้าบ้างนะครับในบางทีแต่รู้สึกว่าล่าช้ามา2งวดแล้วไหม <laughs> ก้าวมาช่องแรกหรือเปล่าทุกคนดูตรวจก็ให้มาอยู่แล้วนะครับเลขนี้มันไม่ได้ยากนะครับ 2,000 แล้วครับผม โอเค497 K ด้วยครับดอกนี้ K ด้วยเอาขาวทองมาสักทีเถอะช่องแรกอะ2ตัวก็ได้นะขาวทองนะครับทุกคน คูณ19แล้วอะเอามาคูณ20แล้ว อุ้ยถือว่าเยอะอยู่นะ ไหลด้วยครับทุกคน เลข10เอ้ย10ไม่มา416ครับ โอเคตอนนี้เป็น 2,500 แล้วนะครับ โอ้โหเป็นไง ทุน900ครับ ก็ได้เท่าไหร่อ่ะ 1,600 ไหม ถ้า 2,500 จะไปต่อเลยพอแค่นี้ <laughs> ดอกนี้เท่าไหร่25ครับ ว่าจะเอาแค่ 2,500 ทุกคน ดูซิว่าจะได้เพิ่มไหมปั่นเล่นๆไปก่อน โอเคได้ J ครับ A J กับ A ด้วยเอ้าเท่าไหร่เนี่ย17มีต่อนะ อุ้ยเข่าทอง โอ้เสียดายไม่มีคูณทำไมตอนอยู่ในฟรีเกมไม่มานะ เอาไปต่อครับผม จะให้เลิกหรือเปล่าหรือจะให้เพิ่ม <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ย ทุกคนลุ้น scatter เอ้ยไม่มาว่ะขาดตัวเดียวนะครับลุ้น free game นะเมื่อกี้ โอ้โหเสียดายจัด เกมนี้ถ้าว่าเข้า free game เองได้ก็ถือว่า สุดๆแล้วครับทุกคนดวงสุดๆเพราะว่าไม่ได้เข้ากันง่ายๆนะสำหรับเกมเทพเจ้าทอนี้นะครับทุกคน โอเคได้คิว A มาหรือเปล่า ไม่มานะ เคไม่มีโอเคได้10น่าจะได้เลิกแล้วทุกคนโอเคก็ เอาแค่ 2,500 พอนะครับก็กำไรประมาณ 1,600 นะครับเพราะว่าเอ้ย 1,600 หรือเท่าไหร่ ใช่เรามา900นะครับทุกคนก็ 1,600 เนาะ เอาเป็นว่าไว้เท่านี้แล้วกันนะครับทุกคน โอ้โหสุดจัดบอกเลย 1,600 หรือ 1,900 วะเนี่ย แอดก็ไม่รู้แล้วแหละทุกคนได้1,000 กว่าบาทแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าง่ายดี <laughs> โอเค ก็เล่นอยู่ในช่วง3 ทุ่มนะครับที่แอดเริ่มเล่นนะเกมนี้นะครับถือว่ามาดีอยู่นะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูปกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะครับเกมหน้านะบายครับผม